สนุกกับการดูแลพิพิธภัณฑ์ในเกม Two Point Museum บน Nintendo Switch 2 เกมซิมูเลชัน Two Point Hospital ที่เป็นการรวมตัวของทีมงานเกมดัง มีการเปิดตัวเวอร์ชั่นใหม่อย่าง Campus และล่าสุดก็คือ Museum ที่มอบโอกาสให้เราเข้าสู่โลกแห่งการศึกษา และพิพิธภัณฑ์ภาคล่าสุดนี้มาพร้อมกับการเปิดตัวบน Nintendo Switch 2 เพื่อให้แฟนเกมไทยแดงได้สนุกสนานในรูปแบบไฮบริดทั้งพกพาและที่บ้าน Two Point Hospital และ Campus ทั้งสองภาคก่อนหน้าบน Switch รุ่นแรกได้รับความนิยมมาก และภาคแรกยังมี Jumbo Edition ที่มีคอนเทนต์เสริมในชุดด้วยการมาถึงของ Museum ครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่เต็มไปด้วยความสนุกเช่นเดียวกับเดบิวต์ครั้งแรกของ Switch 2 วันนี้ This is Game Thailand จึงพาเพื่อนๆไปติดตามว่าภาคใหม่นี้จะสร้างความประทับใจให้เราได้มากเพียงใด ต่อยอดความเป็น Two Point กับธีมพิพิธภัณฑ์ เกมเพลย์ของ Two Point Museum มาพร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆ อุดมด้วยรายละเอียด ชีวิตของการเป็นเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์มันว้าวุ่น แต่ทุนนิยมคือหัวใจที่ทำให้เราก้าวต่อ กราฟิกและการแสดงผลบน Switch 2 บทสรุป เกม Two Point Museum มีโหมดแคมเปญและ Sandbox ทั้ง 2 โหมด ที่เมนูมีการปรับปรุงให้ดูทันสมัยมากขึ้นผู้เล่นจะได้สนุกกับการพัฒนาและสร้างสรรค์พิพิธภัณฑ์ธีมต่างๆ ที่มีตั้งแต่ไดโนเสาร์ไปจนถึงพืชสุดแปลกแต่ละอันมีกิมมิคไม่เหมือนกัน โหมด Sandbox Mode มีความสนุกที่เต็มไปด้วยความสร้างสรรค์ผู้เล่นสามารถเลือกจัดแสดงหา staff และทำโซนนิ่งตามความต้องการได้อย่างไม่ต้องกังวลเรื่องงบประมาณ หรือความพึงพอใจของผู้เข้าชมเหมาะกับการวางแผนไอเดีย หรือเตรียมความพร้อมก่อนไปภารกิจที่ท้าทายในแคมเปญหลักแต่อาจมีอาการแงเมื่อวางวัตถุมากเกินไปเนื่องจากสเปคของเครื่อง สิ่งของที่สามารถนำมาจัดแสดงได้มีจำนวนมากมาย มีรวมทุกประเภทรวมกันแล้วก็เป็นร้อยยังไม่รวมกับสิ่งของตกแต่งที่ช่วย boost ให้การเดินชมของลูกค้าไม่รู้สึกอ่อม ทั้งการจัดตำแหน่งต่างๆ การบริการอาหารที่นั่งทุกสิ่งล้วนสัมพันธ์กับความแฮปปี้ของทุกคนอย่าริอาจวางห้องน้ำในห้องโถงไกลๆเชียว ถ้าไม่ได้เป็นโหมด Sandbox ดีไซน์โถงทางเดินเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก เกมเพลย์ของ Two Point Museum มาพร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆ อุดมด้วยรายละเอียดผู้เล่นจะต้องคอยหาของใหม่ๆ เพื่อจัดแสดงเสมอสามารถส่งเจ้าหน้าที่ไปยังที่ที่มีแนวโน้มว่าจะเป็นเบาะแสหรือโอกาสในการเจอของหายาก และเกมมีรายละเอียดมากๆ เช่นการส่งคนไปทางเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งสามารถสุ่มเกิดเหตุชวนกรี๊ดอย่างตกจนเสียชีวิตไม่ได้ของแถมยังช้ำใจอีกต่างหากมีการส่งแบบสอบถามเพื่อลูกค้าถึงความพึงพอใจหากไม่ work ก็ไม่ต้องเซ็งเราขายออกได้ เมื่อเป็นพิพิธภัณฑ์แบบนี้ความกดดันและปัญหาที่อาจเกิดขึ้นจะไม่เหมือนกับเกมภาค Campus และ Hospital แต่มันมีความซับซ้อนปนหายิ่งขึ้นเราไม่อาจคาดเดาได้ว่าแขกที่เดินมาเยี่ยมชมจะทำอะไรได้บ้างเด็กบางคนอาจไม่ได้ดูแค่ตา แต่คอยไปจิ้มไปจับยิ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ซึ่งโดนกระดูกหรือฟอสซิลจนเกิดความเสียหายหรือเหตุต่างๆ ช่วยทำให้การเล่นมีความท้าทายมีมิติมากขึ้นกว่าเดิม ชีวิตของการเป็นเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์มันว้าวุ่นแต่ทุนนิยมคือหัวใจที่ทำให้เราก้าวต่อภาคนี้ ผู้เล่นจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องดูแลในทุกส่วนจัดหาพนักงานที่เหมาะสมกับโซนดูแลความสุขของพวกเขา เพื่อไม่ให้เกิดความกินแหนง และในเวลาเดียวกันใครที่โดดเด่นก็ส่งไปฝึกกันได้เลย ส่วนเหล่านี้ย่อมทำให้การทำงานของเราเป็นไปอย่างราบรื่นมากขึ้น อย่าลืมว่ายิ่งสตาฟฝีมือดีเท่าไรพวกเขาก็ต้องใช้เงินมากขึ้น และเราก็ต้องหาวิธีในการหาเงินที่เป็นประสิทธิภาพ เมื่อมีแรงงานที่แข็งขัน พวกเขาก็พร้อมที่จะอุทิศตนเพื่อความเจริญก้าวหน้าของพิพิธภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทำหน้าที่ออกแบบทัวร์เจ้าหน้าที่รักษาความสะอาด หรือทีมรักษาความปลอดภัยที่จะคอยสอดส่องไม่ให้มีโจรเข้ามาและใช่ครับ เพราะพิพิธภัณฑ์ของเรามันเต็มไปด้วยของล้ำค่าเราก็จำเป็นต้องมีทีมคอยสอดส่องไม่ให้โจรที่อาจโผล่มาในจุดที่แทบคาดไม่ถึงชิงสิ่งของจัดแสดงต่างๆ ออกไปพอบอกว่าคาดไม่ถึงก็นึกภาพว่ามันโผล่มาจากชักโครกอย่างเนี้ย แต่พวกเจ้าหน้าที่เขาก็มีเรดาร์สอดส่องแค่พื้นที่จำกัด เกมนี้แฝงความเป็นทุนนิยมเอาไว้อย่างแยบยลมากๆ และเมื่อเราเข้าใจแนวคิดนี้ได้มันเรียบง่ายและตรงไปตรงมาผลลัพธ์ที่เราได้รับมันเกิดจากการที่เราตั้งใจลงแรงและลงทุนหากคุณต้องการความสมบูรณ์แบบเพียงแค่ซื้อใจทีมงานก็เท่านั้น เมื่อทุกอย่างรันไปได้ด้วยดีเราก็มีเงินพอที่จะเลี้ยงดูพวกเขา ให้มาตรวัดความสุข เติมเต็มได้โดยที่พวกเขาก็แฮปปี้ที่จะทำงานให้เราต่อไป ความสุขของลูกค้าเองก็เป็นส่วนหนึ่งของวงจรทุนนิยมนี้ เพราะพวกเขายอมที่จะจ่ายเงินค่าตั๋วเข้าชมแพงๆ เพื่อรับประสบการณ์ที่ดีตั้งแต่ทัวร์จากผู้เชี่ยวชาญที่ตรงกับความตั้งใจที่เขาอุตส่าห์ดันด้นมาสอดคล้องกับบริการที่พึงพอใจความสะอาดอาหารที่ดี เพื่อให้เรตติ้งของเราดีขึ้นผมสังเกตว่า Two Point Museum ก็ปลุกเร้าให้เราทำตามด้วย เพื่อที่จะผ่านพอ